นักเรียนคะ นักเรียนคะ
ครับ
ตื่นยังจะนอนแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวครูจะมี กิจกรรมอีกกิจกรรมให้นักเรียนทำก็คือว่าหันหน้าเข้าหากันสังเกตว่าหูของเพื่อนเป็นยังไงตาของเพื่อนเป็นยังไงจมูกของเพื่อนเหมือนกับเราไหมปากของเพื่อนเนี่ยมีรูปทรงอย่างไรและมาบอกคุณครูนะคะ โอเคหันหน้าเข้าหากันวาดรูปวาดรูปเดี๋ยวครูให้วาดรูปว่าหูเพื่อนเป็นยังไงตาเพื่อนเป็นยังไงเอา
วันรถมาถึงโรงเรียน
ใช่วาดดูว่า
คอยแหล่น้ำแรงโรงเรียน
เอาให้ตาต้าดูหน้าพยาแล้วพยาดูหน้าตาต้าแล้ววาดข้างหลังวาดข้างหลังเนี่ย วาดข้างหลัง วาดว่าหูเพื่อนเนี่ย
คอย
วาดว่าหูเพื่อนเป็นยังไงหันหน้าเข้าหากันนะ
แม่คุยหรอ
วาดว่าหูเพื่อนเป็นยังไงลักษณะหูเพื่อนเป็นยังไง หูเพื่อนมีกี่ข้างเขียนด้วย เด็กหญิงพยาทำเลยวาดเลย สังเกตดู วาดไปเลยตามความถนัดของนักเรียนเลยวาดเหมือนไม่เหมือนก็ตามใจของนักเรียนเลยค่ะ วาดหูวาดตาวาดจมูกวาดปาก ได้ไหมคะ เขียนใส่ดินสอให้ ค่ะ สวยค่ะวาดเลยว่าเพื่อนมีตายังไงมีหูยังไง มีจมูกยังไง ส่วนผู้หญิงนี่ดูหูเพื่อนไม่ได้ใช่ไหมดูแค่ตาจมูกปากก็พอเพราะว่าหูอยู่ในผ้าคลุมใช่ไหมคะโอเคค่ะ วาดไปเลยตามจินตนาการของนักเรียนว่ามือเพื่อนยังไงหูเพื่อนยังไง ยางลบใช่ไหมคะ นักเรียนเนี่ยไม่สร้างยางลบเลยนะ ค่ะสำหรับที่เป็นวิทยาศาสตร์ครูก็ให้นักเรียนได้สังเกตทักษะการสังเกตก็เป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ แล้วก็ทักษะการฟัง ทักษะการพูด มันก็เป็นวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะคะ การสังเกตก็คือเป็นอันดับแรกเลยที่มาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะนักเรียน เป็นขั้นตอนแรกของ วิทยาศาสตร์ อันนี้ ให้นักเรียนรู้ว่าเพื่อนมีหน้าตาอย่างไรตาม ความคิดของเราตามที่เราเห็นว่าเพื่อน เราหล่อไม่หล่อแล้วแต่นักเรียนนะคะ เพื่อนหูกลางไม่กลางวาดได้เลย โอเคในของตาต้า ในของพยาให้ครูดูหน่อย นี่อะไรตาต้า โอ้โหใช่ไหม เก่งมาก เก่งทั้งสองคนเลยค่ะ นั่งให้เรียบร้อยค่ะนั่งให้เรียบร้อย คนที่เสร็จแล้วนั่งให้เรียบร้อยคอยเพื่อนด้วยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูนะคะว่า หน้าตาพยาเป็นอย่างไรหน้าตาตาต้าเป็นอย่างไรที่เพื่อนว่าใช่ไหม ขอดินสอให้คุณเสร็จยังคะสองคนนี้ เรือดินวาดไปเลยวาดไม่ต้องสวยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว มาจากตาต้า เรือดินเสร็จยังครับ โอเคเสร็จแล้วเด็กชาย สัตยุทธ ขอดินสอคุณครูหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปนะดินเดี๋ยวคนสุดท้ายเดี๋ยวเรามีการโดนทำโทษ โอเค เก่งมาก นั่งให้เรียบร้อยเลยค่ะ จะดูไหมคะว่าหน้าตาเราแต่ละคนที่เพื่อนวาดเป็นยังไงดูไหม ว่าเพื่อนสังเกตเราว่าหูเราเป็นยังไงตาเราเป็นยังไงดูไหมจะดูของใครก่อน
สาย
ดูของสัตยุที่เด็กชายนุรดินวาดให้สัตยุหรือว่าสัตยุวาดนุรดิน
ไปกว่า
สัตยุวาดนุรดิน สัตยุวาดนุรดินเป็นอย่างนี้รอไหม รอไหม ไม่รอตัวจริงนุรดินหล่อไหม ใช่ตามีสองข้าง จมูกมี สองอะไร ถูกต้องหูมี ใช่ค่ะต่อไปเรามาดูของนุรดินวาดให้สัตยุบ้าง
เหลืองหู
นี่หูสัตยุอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ไหนหูโอ้วาดเหมือนด้วย จมูกโอ้จมูกบานไปนิดนึงแต่ว่า <laughs> ส่วนปากสวยค่ะ ตาก็ดูดีโอเคเก่งมาก ต่อไปมาดูเด็กหญิงฟายาทำให้ตาต้านะคะ ตาต้ามีตาที่สวยจังเลย นี่ ตลกไหม นี่มือของตาต้าขาตาต้าปากตาต้า ตาตาต้า ไม่มีอ๋อนี่หูหูอยู่ตรงนี้ ดูไม่เห็นพอดีว่าอยู่ในผ้าคลุมใช่ไหม เรามาดูตาต้าวาดให้ปายาบ้าง นี่ หูมีสองข้าง
ทางูเจอ
นี่ห นี่ตามือ ปากเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ค่ะ แล้วครูก็มีอีกบททดสอบหนึ่งหลังการเรียนก็คือให้นักเรียนเนี่ย ให้นักเรียนดูภาพต่อไปนี้แล้วนำตัวเลขมาใส่ในภาพนะคะว่าแต่ละ ที่ลูกศรชี้เนี่ย มันมีอะไรเนี่ยเหมือนหนึ่งตาอยู่ตรงไหนอยู่ที่ลูกศรเลขอะไรให้นักเรียนทำใช่ไหมคะต่อไปเราก็มาดูต่อไปครูเนี่ยจะแจกใบงานให้นักเรียนนะให้นักเรียนเนี่ย เป็นการสรุปว่าเรารู้หรือไม่ว่า อวัยวะ แต่ละอย่างเนี่ยอยู่ตรงไหนทำหน้าที่อะไร ใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูแจกให้นักเรียนทำให้เสร็จนะคะแล้วก็ส่งครู ด้วย
เรื่อง
เขียนชื่อด้วยเขียนชื่อด้วย
ขั้นตอนนี้
ชั้นป.1
วันที่ วัน
วันนี้วันที่20 มค. ทับ1วันที่20 มค. 55ทำได้เลยค่ะ ครูจะดูว่านักเรียนเนี่ยจะทำได้ไหมครูสอนไปแล้วทำได้ไหม ดูที่เลขว่า ตาอยู่ตรงไหนหมายเลขไหนเป็นตาหมายเลขไหนเป็นจมูก หมายเลขไหนเป็นปาก
บ้า
หญิงปายาทำแบบนี้ ตาอยู่ตรงไหนเด็กหญิงปายาหาเร็วไหนตา ใช่เขียนเลข2ลงไป แขนอยู่ตรงไหนคะแขนอยู่หมายเลขไหน นี่ให้ดีดูให้ดี ขา ขาอยู่ตรงไหน ขาอยู่หมายเลขไหน จมูก จมูกอยู่ตรงไหนคะ หมายเลขไหนคะ นิ้วมือ นิ้วมืออยู่ตรงไหน ปากอยู่ตรงไหนปาก หมายเลข พอแล้วไม่ต้องทำที่ไหนโอเคค่ะเสร็จหรือยังคะนักเรียน โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมคะส่งคุณครูเลยค่ะ เดี๋ยวผลงานของนักเรียนที่ได้คะแนนเท่าไหร่ครูมาแจ้งในคำหน้านะคะ ที่สอบก่อนเรียนที่ทำผลสรุปหลังเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูมาแจ้งคะแนนในคาบหน้าว่านักเรียนได้เท่าไหร่กันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สนุกไหมคะในการเรียน เราได้ความรู้เรื่องอะไรบ้าง ไทย ของ ใช่มีอะไรบ้าง
ตาจมูกปากผม ขา
โอเคค่ะแล้ว
เท้า
เรามีวิธีรักษาไหมวันนี้ครูสอนไปไหม
นอน
เราจะดูแลรักษาอย่างไร
แล้วมันไม่ปาก
แล้วก็ ใช่หัว ปาก ไม่ไว้ครูว่านั่นมีหน้าที่อย่างไรไม่ใช่ปากเนี่ย เรารักษาอย่างไร
ไปฟัง
ใช่ ตามีหน้าที่
ไปดู
หู
ไปฟัง
จมูก
ไปดู
แล้วไว้อะไรอีกที่สำคัญเลยใช่
ไว้หายใจ
จมูกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับไว้หายใจที่ต่อชีวิตของเรานะคะเด็กๆใช่ไหมคะ โอเคปากอ่ะ
ไปดู
โอเคค่ะถ้าสำหรับวันนี้คุณครูก็มีแค่นี้เนื้อหาบทเรียนในวันนี้ก็ นักเรียนเข้าใจนะคะ เข้าใจเต็มๆไหมคะเข้าใจไหม โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสด
ข อบคุณค่ะ
ี ค่ะ